การฝ่ายบริหาร คุณครูคะดิฉันนางสาวปาริกาศรีสุขใสจากชั้นมัธยมค่ะ เราทั้งสองคนรับหน้าที่ ทั้งหมดประนมมือค่ะ เนื่องในวันสุนทรภู่ค่ะ
เรียนท่านดร.อุไรปัญญาสิทธิ์ ท่านประธานในพิธีที่เคารพ ในนามกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ขอกราบขอบพระคุณท่านวัฒนธรรมไทย ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทย ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยจัดขึ้น คือกิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ และกิจกรรมวันมหาธีรราชเจ้าค่าของภาษาไทย จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมนึกในพระคุณของสุนทรภู่เป็นผู้มีอัจฉริยภาพ ในด้านกวีนิพนธ์ อักษรศาสตร์ การรำลึกภูมิปัญญา ตลาดนัดการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากฝ่ายบริหาร คณะครูกลุ่มกรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดงาน กิจกรรมรู้รักภาษาและวัฒนธรรมไทย เนื่องในวันสุนทรภู่ 26 มิถุนายน ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในกิจกรรมรู้รักภาษาและวัฒนธรรมไทย เนื่องในวันสุนทรภู่ 26 มิถุนายน สุนทรภู่หรือบุคคลที่สำคัญยิ่ง สมควรที่จะได้รับการยกย่องสดุดี ในด้านของวรรณกรรมชีวิตเป็นอย่างดี พระสุนทรโวหารนักเรียนที่รักคะเป็นกวีเอกที่เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในเรื่องของฝีไม้ลายมือทางด้านของวรรณกรรมหรือวรรณคดีในสมัยรัชกาลที่สอง วันนี้ด้วยเวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดกิจกรรมรู้รักภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยเนื่องในวันสุนทรภู่ 26 มิถุนายนค่ะ